สวัสดีค่ะเพื่อนๆ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 228 นะคะ เรามาดู เรื่องการนอนของน้องแมวกันนะคะ ว่าทำไมน้องแมวถึงชอบนอนกันนะ นี่คือน้องอ้วน ต่อจากคลิปเมื่อสักครู่นะคะ ที่ดิฉันจะบอกว่า น้องขึ้นไปโซฟาทำไมนะคะ น้องหาวนอนนั่นเองนะคะ น้องง่วงนอนค่ะ ดูสิคะ เขาไปนอนบนโซฟา โซฟามีความสบายนะคะ ไปนอนหนุนหมอนนะคะ แล้วก็นอนหลับเลยค่ะ นะคะ ดูเขาไปนอนแล้ว นอนแล้วก็หลับตาเลยนะคะ ก็คือเป็นการนอนของน้องอ้วนนั่นเอง น้องอ้วนง่วงนอนค่ะ น้องอ้วนขอนอนก่อนนะคะ เรามาดูพฤติกรรมการนอนของน้องแมวกันนะคะ ว่าทำไมน้องแมวชอบนอนนะ โดยมากนะคะ น้องแมวทั้งหลายเนี่ยจะชื่นชอบการนอนหลับเป็นที่สุดเลยค่ะ ซึ่งจริงๆน้องแมวส่วนใหญ่จะนอนประมาณ 13-16 ชั่วโมงในแต่ละวันนะคะ โดยที่เหตุผลนั้นง่ายนิดเดียวค่ะ ก็คือ เนื้อเป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพลังงานและการนอนหลับหลังจากกินอาหารในแต่ละมื้อ ก็จะช่วยให้พวกเขาสามารถสงวนพลังงานไว้ได้ดังนั้นในครั้งต่อไป คุณจะเห็นว่า น้องแมวของคุณเนี่ยจะงีบหลับบ่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งไปหาว่าเขาขี้เกียจล่ะ แต่ควรจะเข้าใจว่าเป็นพฤติกรรมทางธรรมชาติในการสงวนพลังงาน และก็เตรียมความพร้อมสำหรับการล่าครั้งต่อไปนะคะ เหมือนกับญาติ ของเสือหรือสิงโต ของพวกเขานี่แหละค่ะ สงสัยกันไหมคะว่าแมวเหมียวนอนวันละกี่ชั่วโมงนะคะ บ่อยครั้งนะคะที่เราเห็นว่าเจ้าเหมียวนอนขดตัวอยู่ในสถานที่ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ แล้วก็บ่อยครั้งที่เรามักจะเผลอตัวนั่งจ้องลูกแมวหลับอย่างมีความสุขนะคะ จนเกิดความสงสัยว่าทำไมตัวเราถึงไม่เคยนอนหลับนะคะ โดยปราศจากความกังวลเหมือนเจ้าแมวน้อยเหล่านี้บ้างนะคะ แม้จะดูเหมือนว่าแมวนอนหลับกันทั้งวัน แต่โดยทั่วไปแล้วนะคะ พวกเขาก็มักจะนอน 13-16 ชั่วโมงต่อวันนะคะ และเมื่ออายุมากขึ้นนะคะ ระยะเวลาในการนอนก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ เรามาดูการงีบหลับของแมวกันนะคะ น้องแมวก็มักจะงีบหลับ หลายๆครั้งนะคะ ในระหว่างวันนะคะ แทนที่จะนอนหลับยาว นี่ก็เป็นสาเหตุที่เรามักพบเจ้าแมวเหมียวง่วง นอนตามมุมต่างๆในบ้านตลอดทั้งวันนะคะ คำว่า cat nap นะคะ มีที่มาจากรูปแบบการนอนของแมวนะคะ โดยนะคะ หมายถึงการหลับสั้นๆแล้วในระหว่างวันนั่นเองนะคะ สำหรับวงจรการนอนหลับของน้องแมวนะคะ แม้จะมีพฤติกรรมการนอนหลับคล้ายกับคน แต่วงจรการนอนหลับของเจ้าแมวต่างจากของเรามากนะคะ ในขณะที่เรานอนหลับกลางคืนและตื่นตัวในตอนกลางวัน แต่เจ้าแมวเหมียวกลับตื่นตัวมากที่สุดก่อนรุ่งสาง และทันทีหลังพลบค่ำนะคะ นักวิจัยเชื่อว่าพฤติกรรมนี้เกิดจากสัญชาตญาณความเป็นนักล่า เพราะเวลากลางคืนเป็นช่วงเวลาที่เจ้าแมว เหมียวตื่นตัว และก็พร้อมล่านกหรือเหยื่อขนาดเล็กมากที่สุดนะคะ การนอนหลับแบบใดที่เจ้าของควรที่จะกังวลนะคะ การเปลี่ยนแปลงรูปแบบการนอนของแมวอาจเกิดจากสาเหตุหลายประการนะคะ เจ้าแมวเหมียวอาจนอนนานขึ้นนะคะ หลังจากที่เล่นซนมาทั้งวันนะคะ หรืออาจจะเป็นผลมาจากความเครียด ที่เกิดจากการย้ายบ้านหรือว่าการมีสมาชิกใหม่ในครอบครัวนะคะ หากช่วงเวลาในการนอนเปลี่ยนไปเพียงชั่วคราวและไม่มี อาการอื่นร่วมด้วยนะคะ เช่น น้ำหนักลดหรือเพิ่มกะทันหัน พฤติกรรมขับถ่ายเปลี่ยนไปหรืออาจ อาการสับสนงุนงง ก็ถือว่าไม่น่ากังวลนะคะ แต่ถ้าแมวง่วงนอนตลอดทั้งวันหรือนอนน้อยลงโดยที่มีอาการอื่นร่วมด้วย มันอาจเป็นสัญชาตญาณบ่งบอกถึงปัญหาเหล่านี้นะคะ ก็คือ การนอนนานขึ้นนะคะ ก็คือปัญหาเกี่ยวกับไต โดยจะมีอาการเบื่ออาหารกระหายน้ำมากขึ้น และร้องเสียงดังขึ้นในเวลากลางคืนนะคะ 2 ก็คือโรคไฮเปอร์ไทรอยด์ โดยจะมีอาการเบื่ออาหารและขนร่วงนะคะ ร่วมด้วย แล้วถ้าเจอว่าน้องแมวนอนน้อยลงนะคะ ก็อาจจะเกิดจาก 1 โรคไฮเปอร์ไทรอยด์ อาจพบว่าน้องแมวอยากอาหารเพิ่มขึ้นแต่น้ำหนักกลับลดลงและเคลื่อนไหวมากกว่าปกตินะคะ 2 โรคเอดส์แมว หากพบว่าเจ้าแมวเหมียวนอนไม่หลับอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานนะคะ หากกังวลนะคะ รูปแบบการนอนที่ผิดปกติหรือมีความกังวลว่าเจ้าแมวเหมียวอาจนอนหลับไม่สนิทนะคะ ก็ควรที่จะปรึกษาสัตวแพทย์เพื่อขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ มาไขปริศนากันนะคะ ทำไมแมวถึงนอนนานจังนะคะ ถ้าถามเจ้าของน้องแมวทั้งหลายว่าใน1วันน้องแมวทำกิจกรรมไหนบ่อยที่สุด คุณคิดว่าคำตอบจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ถ้าคุณตอบว่าน้องเหมียวของคุณวันๆไม่ทำอะไรเอาแต่นอนท่าเดียว คุณก็มาถูกทางแล้วล่ะ เพราะกิจกรรมสุดโปรดประจำวันของน้องแมว จะยกให้กิจกรรมไหนไม่ได้นอกจากกิจกรรมแมวนอนนั่นเองค่ะ แม้ว่าจะยังไม่มีทฤษฎีใดนะคะ ที่จะออกมายืนยันได้ว่าเหตุใดวันหนึ่งๆแมวถึงนอนนาน เพราะถ้าจับเวลากันดูแล้ว น้องแมวนอนต่อวันราว 16-20 ชั่วโมงเลยทีเดียว โดยน้องแมวจะแอคทีฟสุดๆก็ตอนพลบค่ำถึงรุ่งสาง ส่วนกลางวันก็เป็นช่วงเวลาทองของแมวนอนนี่เอง ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าธรรมชาติแล้วแมวถือว่าเป็นกลุ่มของสัตว์นักล่านะคะ การที่น้องแมวนอนเป็นการเก็บพลังงานเอาไว้สำหรับการล่า ซึ่งส่วนใหญ่จะทำกันในเวลาค่ำคืนนั่นเองนะคะ สำหรับช่วงกลางวันที่แมวนอนนั้นนะคะ มีทั้งการนอนแบบเคลิ้มๆหลับ และช่วงเวลาที่หลับลึกนะคะ ไม่ต่างจากคนเราเลยนะ โดยช่วงเวลาเคลิ้ม ส่วนฝันของน้องแมวจะกินเวลาอยู่ในช่วง 15-30 นาที ท่านอนของน้องแมวในการหลับตื้นๆแบบนี้ จะเป็นท่านอนแบบพร้อมที่จะลุกทันทีหากมีอะไรเกิดขึ้น แต่ในช่วงที่น้องแมวหลับลึกจะกินเวลาเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้น แล้วน้องแมวก็จะกลับสู่โหมดเคลิ้มนะคะ สลับไปสลับมาแบบนี้ จนตื่นแบบเต็มที่เนี่ยแหละคือวิธีการนอนแบบนักล่า สำหรับในวันฝนตกอากาศเย็นสบายน่านอนนะคะ บอกเลยว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่น้องแมวก็อยากจะนอนให้สบายสบายแบบไม่อยากจะตื่นเหมือนกับเรานี่แหละค่ะ และนั่นก็แปลว่าอากาศก็มีผลต่อการนอนของน้องแมวด้วยเช่นกันนะคะ แต่ในวันแดดแรง แสงจ้านะคะ ไร้เมฆฝนนะคะ น้องแมวก็จะนอนในตอนกลางวันแบบไม่สนใจใครและเริ่มต้นตื่นมาเล่นซนตอนใกล้พระอาทิตย์ตกดินนะคะ แทน แต่ถึงธรรมชาติจะเป็นอย่างนั้นก็ตาม ในน้องแมวที่ถูกเลี้ยงในบ้านมาตั้งแต่เด็กหรือแมวที่ถูกปรับตัวให้เข้ากับมนุษย์อย่างเรา ก็จะปรับวิธีการนอนและตารางกิจกรรมให้ตรงกับเจ้าของได้นะคะ เรามาดูท่านอนนะคะ 7 ท่านอนกับความหมายที่ซ่อนอยู่นะคะ ขึ้นชื่อว่าแมวแล้วนะคะ ก็มักจะเดาอารมณ์ความรู้สึก หรือนิสัยใจคอกันไม่ถูกเลยนะคะ ถึงอยากจะชวนมาแอบสังเกตพฤติกรรมและท่านอนแมวเล่นๆกันดีว่านะคะ พวกเขานะคะ แต่ละท่าเจ้าของนั้น มีความหมายหรือความรู้สึกอะไรซ่อนกันอยู่บ้างนะคะ โดยปกติแล้วในแต่ละวันแมวจะใช้เวลากับการงีบหลับแบบสั้นๆด้วยนะท่านอนแมวในลักษณะต่างๆเพื่อสะสมการพักผ่อนประมาณ 15-20 ชั่วโมงต่อวันกันเลยทีเดียว ในท่าแมวจะนอนม้วนตัวขดเป็นวงกลม หัวซุกอยู่ตรงพุง แล้วใช้หางพันรอบตัวเอง ซึ่งในท่านอนนี้มักจะพบเห็นได้บ่อยในสัตว์ชนิดต่างๆ อย่างเช่นสุนัขหรือสัตว์ป่าอื่นนะคะ เพราะเป็นท่าที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นปลอดภัยและมีความเป็นส่วนตัว รวมถึงยังช่วยปกป้องอวัยวะสำคัญนะคะ อย่างเช่นหน้าท้องที่มีความบอบบาง หรือเรียกได้ว่าเป็นจุดอ่อนของร่างกายเอาไว้นะคะ แต่ในบางครั้งแมวก็ทำท่านี้เมื่อรู้สึกเจ็บปวด เพราะปัญหาสุขภาพบางอย่างหรือรู้สึกหนาวเกินไป ลองปรับแอร์สักนิดนะคะ แล้วปล่อยให้เจ้าเหมียวได้นอนหลับอย่างสบายกันดีกว่านะคะ เมื่อบริเวณท้องเป็นส่วนที่อ่อนแอที่สุดและเป็นส่วนที่แมวทุกตัวห่วงมาก การที่แมวนอนหงายแผ่หลานั้นจึงเป็นท่านอนที่บ่งบอกว่าน้องแมวกำลังรู้สึกสบายใจนะคะ สบายกายแบบสุดๆ รู้สึกว่าบริเวณรอบข้างนั้นปลอดภัยไม่มีอะไรต้องห่วง รวมถึงทาสยังได้รับความไว้วางใจสูงสุดจากเจ้าแมวอีกด้วยนะคะ แต่ลักษณะท่าทางการนอนแบบนี้มักจะพบได้ในแมวบ้านหรือแมวเลี้ยงเป็นส่วนใหญ่นะคะ ส่วนแมวจรที่อยู่นอกบ้านก็จะมีความระแวดระวังไม่ไว้ใจในสภาพแวดล้อมค่ะ เมื่อแมวนอนในกล่องนะคะ หรือพื้นที่เล็กๆแคบๆ อย่างลิ้นชักชามตะกร้าอะไรก็ตามนะคะ ที่รู้สึกถึงความพอดีตัวนั้น อาจเป็นเพราะว่าแมวพยายามหาที่นอนที่อบอุ่นและปลอดภัย เพราะกำลังระวังระแวด ระวังหรือกังวลเรื่องความปลอดภัยจากสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ เช่นเด็กหรือสุนัข จึงพยายามหาที่ซ่อน นอกจากนี้ยังมีการทดลองที่ระบุว่าแมวที่มีกล่องเป็นของตัวเอง จะมีอาการเครียดน้อยลงและสามารถปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆได้เร็วนะคะ ถ้านอนเป็นก้อนๆที่คล้ายขนมปังหรือสฟิงซ์นี้นะคะ เจ้าแมวจะเอาเท้ามาซุกไว้ด้านหน้า แล้วหลับตา 1 หรือ 2 ข้าง เพื่อพักผ่อนสั้นๆและชาร์จพลังงานแบบเร่งด่วนพร้อมที่จะลุกขึ้นได้เสมอ อีกทั้งท่านี้ยังช่วยประหยัดพลังงานที่ร่างกายของแมวต้องใช้ในการทำให้ตัวอุ่นขึ้นหรือเย็นลงนะคะ ท่านอนน่ารักน่ารักนี้จึงเป็นเพียงท่าทางการพักผ่อนก่อนทำกิจกรรมถัดไปนั่นเองนะคะ หากแมวหลับโดยที่ตาข้างหนึ่งเปิดและอีกข้างหนึ่งปิดสนิท ก็หมายความว่าสมองส่วนหนึ่งกำลังหลับขณะที่อีกส่วนนั้นตื่นอยู่ เพื่อเป็นการระวังภัยอยู่เสมอนะคะ หรือในบางครั้งหูแมวอาจจะกระดิกเวลานอนเพื่อระวังอีกทางหนึ่งก็ได้เช่นกันนะคะ เมื่อรู้สึกผ่อนคลายปลอดภัยและสงบแมวก็จะนอนตะแคงข้าง ยึดแขนและขาได้อย่างเต็มที่เพราะไม่จำเป็นต้องปกป้องอวัยวะสำคัญอย่างบริเวณหน้าท้องทำให้แมวมีแนวโน้ม ที่จะหลับสนิทได้ในท่านี้นะคะ สำหรับแมวอาจจะยกขาขึ้นมาปิดหน้านะคะ หรือก่ายหน้าผากบ้างแต่ไม่ใช่ว่าน้องแมวเครียดจนนอนไม่หลับนะคะ เป็นเพียงแค่ท่าทางป้องกันแสงไม่ให้กระทบกับท่านอนเท่านั้น ซึ่งถ้าเป็นทาสเห็นก็จะอย่าไปรบกวนนะคะ ยิ่งถ้าปิดไฟหรือปิดม่านป้องกันแสงแดดได้ก็จะยิ่งดีเลยค่ะ ว่ากันว่าแมวเป็นของเหลวหรือของไหลที่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ตามรูปทรงของภาชนะ และสามารถบิดตัวไปมาได้อย่างอิสระ เนื่องจากแมวมีกระดูกมากถึง 230 ชิ้นนะคะ ซึ่งเมื่อเทียบกับมนุษย์ที่มีกระดูกเพียง 206 ชิ้น โดยเฉพาะบริเวณกระดูกสันหลังและส่วนหาง นั่นจึงทำให้แมวสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ดีนะคะ และจากความอิสระทางร่างกายนี้เองแมวจึงสามารถนอนและบิดตัวไปมา ท่าทางแปลกๆได้เสมอนะคะ เมื่อรู้สึก สบายตัวมากๆค่ะ แต่อย่าไปทดลองจับน้องแมวบิดไปบิดมานะคะ ระวังจะได้รอยแผลฝากแบบไม่รู้ตัวนะคะ การนอนบนพื้นที่สูงแคบๆเล็กๆ อย่างบริเวณแขน เก้าอี้โซฟา ขอบโทรทัศน์ ราวบันได รั้ว ขอบประตู หรือต้นไม้ แล้วห้อยขาบางส่วนหรือทั้งหมดลง ที่จริงแล้วแมวไม่ได้ตั้งใจจะนอนอย่างจริงจัง เพียงแต่เป็นการขึ้นไปสำรวจ หรือชมนกชมไม้ และแอบมองทาสแมวจากที่สูงนะคะ ตามสัญชาตญาณของนักล่าที่คิดว่ายิ่งสูงยิ่งปลอดภัยเท่านั้นเองค่ะ แต่บางครั้งก็ต้องมีงีบหลับ พักสายตากันบ้างนะคะ นั่นก็ตามพฤติกรรมและสัญชาตญาณทั่วไปของแมวอีกนั่นแหละค่ะ สรุป 7 ท่านอนของน้องแมวนะคะ ทาสแมวทุกๆคนก็ต้องเคยเห็นท่าแปลกๆของน้องแมวที่นอกจากจะ น่ารักแล้วนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าท่าทางต่างๆยังบอกถึงความหมายได้อีกด้วยนะคะ เราไปสรุปท่าทางของน้องแมว 7 ท่าทางที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ ท่าที่1นะคะ ท่านอนขดตัว ก็จะเป็นท่าที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นปลอดภัย และมีความเป็นส่วนตัว ในบางครั้งแมวก็ทำท่านี้เมื่อรู้สึกเจ็บปวด เพราะปัญหาสุขภาพบางอย่าง หรือรู้สึกหนาวเกินไปนะคะ ท่าที่2ก็คือท่านอนหงายแผ่หลานะคะ เป็นท่านอนที่บ่งบอกว่าน้องแมวรู้สึกกำลังสบายใจ สบายตัวแบบสุดๆเลยค่ะ รู้สึกว่าบริเวณรอบข้างนั้นปลอดภัย ไม่มีอะไรต้องห่วง รวมถึงทาสยังได้รับความไว้วางใจสูงสุดจากเจ้านายอีกด้วยนะคะ ท่านอนในกล่องนะคะ เมื่อน้องแมวนอนในกล่องหรือพื้นที่เล็กๆแคบๆนะคะ อาจเป็นเพราะแมวพยายามหาที่นอนที่อบอุ่นและปลอดภัย เพราะกำลังระแวดระวังหรือกังวลเรื่องความปลอดภัยจากสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ นอกจากนี้ยังมีการทดลองที่ระบุว่าแมวที่มีกล่องเป็นของตัวเอง จะมีความเครียดน้อยลงและสามารถปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆได้เร็วนะคะ ต่อไปเป็นท่าขนมปังก้อนนะคะ เป็นเพียงท่าทางการพักผ่อนก่อนทำกิจกรรมถัดไปนะคะ หากแมวหลับโดยที่ตาข้างหนึ่งเปิด และอีกข้างหนึ่งปิดสนิท หมายความว่าสมองส่วนหนึ่งกำลังหลับ ขณะที่อีกส่วนนั้นตื่นอยู่ เพื่อเป็นการระวังภัยอยู่เสมอนะคะ หรือในบางครั้งหูแมวอาจจะกระดิก เวลานอนเพื่อระวังภัยอีกทางหนึ่งก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อไปท่านอนตะแคงข้างนะคะ เมื่อรู้สึกผ่อนคลายปลอดภัยและสงบ แมวจะนอนตะแคงข้าง ยืดแขนและขาได้อย่างเต็มที่ เพราะไม่จำเป็นต้องปกป้องอวัยวะสำคัญอย่างบริเวณหน้าท้อง ทำให้แมวมีแนวโน้มที่จะหลับสนิทได้ในท่านี้นะคะ สำหรับท่าต่อไปก็คือท่าแมวเหลวนะคะ แมวมักทำท่าเหมือนกำลังรู้สึกสบายตัวมากๆค่ะ แต่อย่าไปทดลองจับน้องแมวมาบิดไปบิดมานะคะ ระวังจะได้ รอยฝากไว้แบบไม่รู้ตัวนะคะ ต่อไปท่าสุดท้ายก็เป็นท่ารถไฟแมวค่ะ การนอนแบบพื้นที่สูงแคบๆเล็กๆ อย่างบริเวณแขนเก้าอี้โซฟาขอบโทรทัศน์ราวบันไดรั้วขอบประตูหรือต้นไม้ แล้วห้อยขาบางส่วนหรือทั้งหมดลงนะคะ ที่จริงแล้วแมวไม่ได้ตั้งใจจะนอนอย่างจริงจังนะคะ เพียงแต่เป็นการขึ้นไปสำรวจ หรือชมนกชมไม้และแอบมองมาทางทาสของแมวจากที่สูงนะคะ ตามสัญชาตญาณของนักล่าที่คิดว่ายิ่งสูงยิ่งปลอดภัยเท่านั้นเองค่ะ เป็นไงคะ ได้ฟังท่าแมวในท่าต่างๆที่เขานอนกันไปแล้วนะคะ เป็นไงคะ เราก็จะเห็นได้ว่าน้องแมวก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการนอนนะคะ 13-16 ชั่วโมง หรือบางครั้งบางที่ก็จะบอกว่า 15-20 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็สำหรับท่านอนต่างๆที่น้องแมวชอบนอนกันนะคะว่าถ้าเป็นท่านอนขดตัวที่เป็นวงกลมอะค่ะ แล้วก็เอาหางมาพันรอบตัวเนี่ย จะเป็นท่านอนที่รู้สึกปลอดภัยมากที่สุดนะคะ แล้วถ้าเขาไว้วางใจเจ้าของนะคะ เขาก็จะนอนหงายนะคะ นอนหงาย นอนหงาย หมายความว่าสบายอกสบายใจ ไว้วางใจเจ้าของหรือว่าทาสแมวนะคะที่ไปอยู่กับเขานะคะ แล้วก็ถ้าเขานอนแบบตาข้างหนึ่งเปิดตาข้างหนึ่งปิดก็หมายความว่าเขาต้องการระแวดระวังภัยนั่นเองนะคะ แล้วก็โดยมากเนี่ยเขาจะนอนตอนกลางวันเป็นส่วนใหญ่นะคะ จะตื่นมาตอนรุ่งสางเพื่อ ยามพลบค่ำหรือรุ่งสางนะคะ เพื่อจะล่าเหยื่อนั่นเองนะคะ เราจึงมักจะเห็นว่าแมวทำไมถึงนอนหลับตอนกลางวันนะคะ ก็เพื่อเป็นการสะสมพลังงานไว้ล่าเหยื่อในตอนค่ำแล้วก็ในตอนรุ่งสางนั่นเองนะคะ น้องแมวของทาสแมวทุกๆท่าน มีนิสัยอย่างนี้กันหรือเปล่าคะ อย่าลืมนะคะ น้องแมวเป็นสัตว์ที่เป็นนักล่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราอย่าไป จับ ส่วนใดส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนห่วงของเขา ก็คือจับท้องเขานะคะ แล้วเมื่อใดที่เห็นเขาไปนอนในกล่องเล็กๆ กล่องแคบๆนะคะ ก็เขาต้องการความปลอดภัยหรือความเป็นส่วนตัวนั่นเองค่ะ แล้วก็จะเห็นด้วยว่าแมวเนี่ยจะเป็นแมวที่นอนในท่าเหลว หมายความว่าเขาจะขดตัวไปนู่นไปนี่ก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ระวังอย่าไปบิดตัวเขานะคะ เดี๋ยวเขาจะ นำบาดแผลมาให้เรานะคะ เรา เลี้ยงแมวเป็นทาสแมวแล้วก็ต้องรู้จักนิสัยของเขาด้วยนะคะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับทุกๆคนนะคะ ฝากติดตามช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามน้องแมวนะคะ น้องแมวแต่ละตัวที่ดิฉันจะนำมาให้ชมกัน น้องตัวนี้ก็ชื่อว่าน้องอ้วนนะคะ น้องอ้วนกำลังนอนอย่างสบายอกสบายใจเลยค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ กับเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นท่าวงกลมนะคะ ท่านี้เขาก็จะนอนท่าที่ ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยมากที่สุดนะคะ EP หน้าก็จะนำน้องแมวน้องอ้วนตัวนี้แหละค่ะ มาให้ดูอีกทีนึงว่าเขาหลับยังไงนะคะ EP นี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เป็นทาสแมวทุกๆท่านนะคะ ที่รักน้องแมวชื่นชมน้องแมวนะคะ น้องแมวจะน่ารัก แล้วก็ดิฉันจะนำน้องแมวแต่ละตัวที่มีความน่ารักมาให้ดูกันนะคะ น้องแมวที่ชื่อน้องอ้วนก็ขอลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Seeing eyes of mine, what do you Beside. I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it.